สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับวิธีการตัดรองทรงสูงนะครับอีกหัวหนึ่งนะครับอยากให้น้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับดูให้จบคลิปนะครับแล้วนำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับ
Mama, don't stress your mind. We coming tonight. Mama, gonna be alright. Dry those eyes.
นี่ก็เป็นลักษณะศีรษะลูกค้านะครับ ก่อนที่เราจะตัดนะครับอยากให้น้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับพยายามเช็คดูลักษณะศีรษะลูกค้านะครับว่าลูกค้า รากผมห่างรากผมหนาหรือว่าลูกค้าผมบางผมชี้ผมกลางหรือว่า มีหลุม มีคลื่นนะครับอยู่ตรงไหนนะครับเราจะได้ทำงานด้วยความระมัดระวัง นะครับวันนี้ก็ขึ้นทรงนะครับด้วยหวีใหญ่นะครับจากด้านซ้ายวนไปด้านขวานะครับ หลักการการขึ้นทรงก็เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกับทุกๆคลิปนะครับวันนี้ก็จะไม่ บรรยายมากอยากให้น้องๆนะครับดูแล้วก็สังเกตแล้วก็จำแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับ การทำงานของผมนะครับผมจะทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับอย่างการขึ้นทรงนะครับถ้าเราขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่ นะครับผมก็จะขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่ให้มันจบงานไปนะครับ ไล่จากด้านไหนเราก็วนไปนะครับวันนี้ผมวนจากด้านซ้ายมาด้านขวานะครับก็ไล่ให้มันจบงานถ้าเราเก็บแล้วมันยังดูไม่กลมกลืนหรือยังดูไม่เท่ากันนะครับผมก็จะไล่วนกลับอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเก็บขอบผมนะครับให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเก็บ ขอบผมด้านบนเสร็จนะครับเราก็จะมาใช้หวีเล็กนะครับในการเก็บขอบผมด้านล่างนะครับเก็บจอนเก็บขอบผมเก็บท้ายทอยนะครับให้มันสั้นให้มันขาวให้มันนวลให้มันดูกลมกลืนนะครับ เทคนิคก็เหมือนกับทุกคลิปนะครับที่ทำให้ดูนะครับให้น้องๆนะครับสังเกตดูก็แล้วกันนะครับว่า ทำยังไงมันถึงจะกลมกลืนทำยังไงมันถึงจะสวยนะครับแล้วก็ลองฝึกตามลองนำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกัน ตรงท้ายทอยนะครับ ส่วนที่เป็นขอบผมหรือว่าตีนผมนะครับเราใช้แบตเตอรี่ไถแล้วก็สะบัดได้เลยนะครับเพราะว่าท้ายทอยเราต้องการให้มันสั้นให้มันขาวให้มันนวลอยู่แล้วนะครับไถแล้วก็สะบัดนะครับให้มันสูงเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้หวีเล็กนะครับในการมาไล่เก็บให้มันเชื่อมกันนะครับให้ขอบผมมันขาวมันนวลให้มันดูกลมกลืนนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่ตัดตรงท้ายทอยนะครับตัดยังไงมันไม่ทุยนะครับตัดยังไงมันไม่ slope นะครับให้ดูคลิปนี้นะครับดูแล้วก็สังเกตดูนะครับเวลาผมตัดตรงท้ายทอยนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับตรงไหนนะครับที่เราต้องการให้สั้นคือใช้หวีเล็กกดนะครับกดแล้วก็ง้างหวีมาแล้วก็ไถ ส่วนเราต้องการให้มัน slope ขึ้นเราแค่โน้มหวีเข้ามาหาตัวเรานะครับโน้มมากมันก็จะ slope มากนะครับถ้าเราไม่โน้มหวีเราใช้หวียกแล้วก็ไล่เก็บเลยมันก็จะดูสูงขึ้นนะครับการโน้มหวีนะครับทำให้เราตัดได้เฉพาะส่วนที่เราโน้มออกมานะครับมันก็จะดู slope ดูทุยนะครับอันนี้ก็ฝากน้องๆนะครับไว้เป็นแนวทางด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังใบหูลูกค้านะครับสังเกตดูการวางหวีนะครับการวางแบตเตอรี่นะครับแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับ อันนี้ผมก็จะ เก็บวนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราวนจากด้านซ้ายมาด้านขวานะครับอันนี้ผมก็จะวนกลับไปด้านซ้ายนะครับเป็นการเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับทำไปแล้วก็สังเกตไปนะครับตรงไหนที่มันยังดูด่างดูดำดูหนาดู ไม่กลมกลืนนะครับเราก็ไล่เก็บอีกรอบหนึ่งนะครับเราต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับทำไปด้วยสังเกตไปด้วยนะครับเช็คงานไปด้วยนะครับแล้วก็ ไล่เก็บไล่แต่งให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับน้องๆก็นำไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ตรงจอนที่มันยังดูไม่ นวลหรือว่ายังไม่เนียนนะครับก็ไล่เก็บไล่แต่งให้มันดูนวลดูเนียนที่สุดนะครับขอบผมก็ไล่ให้มันเชื่อมกันนะครับตรงไหนที่เรากันได้เราก็กันนะครับเพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์นะครับให้มันดูทรงได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่เราเก็บขอบผมนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมก็จะมาซอยผมด้านบนกันนะครับก็เป็นการซอยแบบง่ายๆนะครับสำหรับ Barber นะครับจับเป็นช่อๆนะครับยกเป็นแถวๆนะครับเล็มปลายผมนะครับเรา เริ่มจากตรงกลางก่อนก็ได้นะครับแล้วเอาตรงกลางนะครับเป็น ไกด์ไลน์นะครับ ระหว่างซ้ายขวานะครับวัดระยะความสั้นยาวว่าเราจะเอาประมาณไหนนะครับไม่จำเป็นต้องซอยสั้นมากนะครับก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้าแค่หวีแล้วเข้าทรงนะครับไม่ดูยาวจนเกินไปนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับเราก็ต้อง พูดคุยแล้วก็สอบถามลูกค้ากันนะครับว่าจะเอาสั้นเอายาวประมาณไหนนะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับจับเป็นช่อๆนะครับเล็มปลายผมนะครับ วนจากด้านขวาไปด้านซ้ายหรือเราถนัดซ้ายก็วนจากด้านซ้ายมาด้านขวานี่ครับจับเป็นแถวๆนะครับเช็คดูนะครับตรงไหนมันยาวเราก็ เล็มปลายผมออกไปนะครับเราไม่ได้ซอยให้มันสั้นมากเราแค่เอาให้มันเข้ารูปเข้าทรงก็พอนะครับ ซอยไปนะครับเราก็หวีเราก็เช็คกันไปในตัวด้วยนะครับ หวีเช็คดูว่ามันดูกลมกลืนไหมนะครับดูยาวเกินไปหรือเปล่านะครับเข้าทรงหรือยังนะครับ การทำงานนะครับเราต้องเข้าใจแล้วก็ใส่ใจนะครับพยายามสังเกตดูด้วยนะครับด้านขวาด้านซ้ายนะครับเท่ากันดีหรือยังนะครับ สำหรับการยกซอยแบบนี้นะครับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับต้องฝึกให้เกิดความชำนาญนะครับการยกแต่ละแถวนะครับต้องสม่ำเสมอนะครับเราแค่เล็มปลายผมไปเรื่อยๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องตัดสั้นมากนะครับเรายกขึ้นมาแล้วก็เช็คดูตรงไหนมันยาวนะครับเราก็เล็มนะครับทำเป็นแถวๆเนี่ยครับไล่เป็นแถวๆเช็คเป็นแถวๆไป นะครับแล้วมันจะดูกลมกลืนนะครับไม่เป็นคลื่นแน่นอนนะครับแต่ถ้าเรายกนะว่าตัดแต่ละแถวไม่เท่ากันนะครับมันก็จะดูเป็นคลื่นนะครับฉะนั้นน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับต้องพยายามฝึกให้เกิดความชำนาญนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับไว้เป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะซอยบางนะครับ เป็นการซอยบางให้มันดูกลมกลืนนะครับซอยไปแล้วก็หวีแล้วก็เช็คดูนะครับถ้าเราหวีแล้วมันดูไม่หนานะครับดูกลมกลืนดู กระชับดีแล้วนะครับเราก็พอได้ ซอยเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเป่าทำความสะอาดแล้วก็เช็คดูงานนะครับว่ามันเข้าทรงดีหรือยังนะครับหวีแล้วก็เช็คดูนะครับก่อนที่เราจะมาเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการเก็บขอบผมนะครับด้านบนนะครับที่มันยังไม่กลมกลืนหรือว่ามันยังไม่เชื่อมกันดีนะครับโดยการใช้หวีใหญ่นะฮะค่อยๆไล่เก็บนะครับวนไปนะครับทำเป็นสเต็ปทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมันจะง่ายในการทำงาน นะครับท้ายทอยลูกค้าก็จะดู slope ขึ้นนะครับดูสวยดูเนียนดูกระชับนะครับเราแค่มาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับตรงไหนที่มันยังไม่กลมกลืนหรือว่ายังไม่นวลยังไม่เนียนเราก็ไล่เก็บนะครับโดยการยกลอยๆนะครับเราไม่ต้องกดหวีอะไรมากมายนะครับ หลังจากที่ผมใช้หวีใหญ่เก็บงานเสร็จนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาใช้หวีเล็กในการเก็บขอบผมนะครับ เก็บตีนผม เก็บตรงขมับท้ายทอยนะครับ ให้มันดูกลมกลืนหรือว่าให้มันดูเนียนที่สุดนะครับ ก็ดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ก็อยากจะบอกทุกๆท่านนะครับ ว่าผมเองก็เป็นแค่ช่างตัดผมคนหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแบ่งปันเทคนิคนะครับ อยากจะแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ให้น้องๆนักเรียนช่างตัดผมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับ แต่ก็อยากจะแบ่งปันนะครับ ลองนำไปเป็นแนวทางกันได้นะครับ ท้ายทอยนะครับ เราก็พยายามเก็บให้มันนวลที่สุดนะครับ ตรงไหนที่เราต้องการให้มันสั้นเห็นไหมครับ ผมก็จะกด ง้างแล้วก็ไถนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ พยายามโน้มหวีเข้าหาตัวเรานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันกินสูงเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อยากจะแบ่งปันให้น้องๆนักเรียนช่างตัดผมนำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเป่าทำความสะอาดนะครับ ใช้แปรงขัดเศษผมเพื่อที่จะเช็คดูนะครับ ว่าตรงไหนที่ว่ามันยังไม่กลมกลืนหรือว่าตรงไหนที่มันดูด่างดูดำนะครับ เราก็จะได้เก็บนะครับ ก่อนที่เราจะจบงานนะครับ อันนี้เป็น การเช็คงานนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะจบงานนะครับ บางท่านนะครับเขาตัดประมาณนี้เขาก็จบงานได้เขาก็ปล่อยลูกค้าได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วก็จะทำเป็นนิสัยนะครับ ก่อนที่เราจะจบงานนะครับ เราก็มาเช็คดูรายละเอียดนะครับ หลังจากที่เราเป่านะครับทำความสะอาดเราก็จะเช็คดูว่าตรงไหนที่มันดูด่างดูดำตรงไหนที่มันยังดูไม่เนียนดูไม่นวลนะครับ เราก็เก็บก็แตะให้มันดูกลมกลืนหรือว่าให้มันดูสวยที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยงานนะครับ ก็ฝากน้องๆด้วยก็แล้วกันนะครับทำงานด้วยความปราณีตนะครับ แล้วลูกค้าจะกลับมาเป็นลูกค้าประจำเรา ขอบผมนะครับ เราก็กันให้มันดูคมดูชัดขึ้นนะครับ มันจะได้สวยงาม นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปที่ทำออกมาแต่ละคลิปนะครับ จะมีประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างเด็ดด้วยก็แล้วกันนะครับ ดูเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่างเด็ดด้วยก็แล้วกัน นะครับ วันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับตามลักษณะศีรษะลูกค้านะครับหลังจากที่ เราเก็บงานด้วยหวีเล็กแล้วก็ใช้หวีใหญ่ในการเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับเราก็จบงานได้นะครับยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้น้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับ หลังจากที่ตัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ